สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโรงงานอีกแล้วค่ะ ค่ะ มื้อนี้สาวโรงงานสิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดบรอกโคลีกุ้งสดค่ะ วัตถุดิบสาวโรงงานเตรียมไว้เบิดทุกอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดได้เลยค่ะ สาวโรงงานก็เปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมันไว้แล้วค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้มันหอมค่ะ กระเทียมหอมแล้ว เราก็สิใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ สาวโรงงานเตรียมไว้เรียบร้อยค่ะ ทำความสะอาดค่ะ ล้างน้ำหลายๆ น้ำค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดกุ้งให้มันเปลี่ยนสีค่ะ กุ้งเปลี่ยนสีประมาณนี้ค่ะ สาวโรงงานก็สิใส่บรอกโคลีลงไปเลยค่ะ บรอกโคลีค่ะ สาวโรงงานก็เอาไปลวกก่อนค่ะ เพื่อที่คงสีของมันให้มันสีเขียวสดกรอบแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ คนจักหน่อยค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ เคิ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ ซอสค่ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยซอสหอยค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนๆ ก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ใส่ลงไปให้มันหอมค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ สาวโรงงานใส่ลงไป 2 ช้อนค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานซิมเบิ่งก่อนค่ะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง รสชาติกลมกล่อมค่ะ แต่แซ่บบ่ค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้สาวโรงงานก็สิปิดแก๊สแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยค่ะ เป็นกับข้าวที่เฮ็ดแบบง่ายๆ ค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ค่ะ ผัดบล๊อคโคลี่กุ้งสด สาวโรงงานพาทำพาแซ่บค่ะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ไปก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสาวโรงงานพาทำพาแซ่บนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ